สวัสดีครับ เรามาลองใช้กล้องนะครับ Digital Level Auto นะฮะกล้องยิงบาร์โค้ดของ SANDING เอส แอล สิบห้า นะครับ หลังจาก format เครื่อง แล้วก็เหมือนกับว่าเครื่องใหม่ๆนั่นแหละฮะโอ้โห แสงไม่เห็นเลยนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่หน้าเมนูนะครับ ก็จะมีเลขหนึ่งจนถึงสี่นะครับ หน้าหน้าหลักนะฮะขั้นที่หนึ่งก่อนใช้งานนะครับ เรามาเลือกคำว่า set นะฮะพอ set แล้วก็กด enter นะครับเรื่องแรกนะครับ Mesh Para ก็เข้าไปปุ๊บก็มาเลือก Mesh Mode นะฮะ ตัวที่หนึ่งก็คือการยิงซ้ำนะครับ ว่าจะยิงกี่ครั้งนะฮะ ก็จะมีหนึ่ง สาม แปด และก็แปดนะครับอ่าอันนี้ผมจะใช้ที่สามนะครับ แล้วก็กดยอมรับ แล้วก็ไปที่ continue เอ่อ continue ต่อไปก็ไปโหมดที่สองนะฮะ Min Ready นะฮะ ก็ตัวที่บอกว่าหนึ่ง มิลลิเมตร จะแสดงผลทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ส่วน ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร นี่คือแสดงทศนิยมสี่ตำแหน่งนะครับ จากนั้นตัวที่สี่ อ่า invalid mode นะครับ นั่นมันจะแสดงว่าคุณจะสั่งมันให้มีการย้ายกล้อง inside foresight หรือไม่นะครับ ก็บอกว่าฉันใช้คือหมายถึงว่าถ้าคุณไปกดว่า not use นะครับ ก็คือจะไม่มีค่าไม้กลางนะฮะ ถ้ากด use ก็จะมีค่าไม้กลางนะครับ ต่อไปที่สี่ก็คือเรื่องของ unit นะฮะ ก็จะมีเรื่องของเมตรและฟุตนะครับ แล้วก็ใช้เมตรนะครับ เรื่องต่อไปก็คือการ save mode นะฮะ คุณยิงไปแล้วจะบันทึกไหมนะครับ เราก็บอกว่าบันทึกสิ เป็น auto นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ในการตั้งคือตั้งอ่าอ่า set style set set อ่าการทำงานของเครื่องนะครับ ต่อไปกลับมาหน้าหลักนะครับ กดที่เมนูนะฮะมันจะเริ่มทำงานแล้วฮะ กดที่ measure นะครับอ่าก็จะมีโหมดในการทำงานอยู่สี่โหมดนะฮะ ก็ measure mode ก็คือการส่องส่องส่องจดหรือส่องบันทึกนะฮะ แต่ว่าจะเป็นการอ่าน staff แล้วก็บอกค่านะครับ Stake out คือการ back เสร็จแล้วก็หาค่าระดับตัวต่อไปนะฮะ แล้วก็ line level link นะครับ ก็คือการทำเส้นฐานดีๆนี่เองนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ จี เอช และก็ D อ่า จี เอช แล้วก็ เอช ดี คือการค้นหา ค้นหาดินตัดดินถมนะฮะ ก็จะมีการบอกทั้งระยะจากจุดเริ่มต้น ก็คือจากจุดที่ back ระดับจากจุดที่ back และจุดต่อไปว่าจะต้องตัดดินออกหรือถมดิน ต้องไปอีกระยะเท่าไหร่ถึงจะเจอระยะที่กำหนดนะฮะ นี้เราจะใช้ครับใช้โหมด line level link นะฮะแล้วก็กด enter เข้าไป เขาก็จะให้ตั้ง job name ในที่นี้โค้ดของโปรแกรมคือของเครื่องนี้นะฮะ L ก็คือแทนคำว่า job นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปเลย L ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ L ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ enter นะครับ เขาถามว่าคุณจะ backsight ไหม backsight ที่ point หนึ่งเนี่ย คุณจะมีการโหลด Data ไหม ผมข้ามขั้นตอนนี้ไปฮะ ก่อนที่จะเข้าทำงาน คุณต้องไปป้อนค่าให้มันก่อน ป้อนค่าหมุดออกนะฮะ ก็คือเข้าโหมด สี่ ในเมนูแล้วเข้าโหมด สี่ Data Manage นะฮะ แล้วคุณก็บอกว่า input พี เอ็น นะฮะ มันจะแทนชื่อ point ที่ input เข้าไปว่า T นะฮะ T ศูนย์หนึ่ง ก็กด enter แล้วก็ใส่ค่าระดับเข้าไป อ่า นี่ผมแทนไว้ที่ สามร้อย นะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วมันจะถามว่าคุณต้องการใส่ตัวต่อไปอีกไหม ถ้าจะใส่ก็ใส่ตัวที่สองนะครับ สมมติว่า อ่า ทราบค่าแล้ว อ่ะ ใส่ไป หนึ่งร้อย ก็ได้ แต่ถ้าคุณมี description แล้วคุณก็ใส่ค่าตาม description เลยนะครับ นี่เราใส่ไปสองตัวละ พอแล้ว เราก็กด อี เอส ซี นะครับ อ่า อี เอส ซี แล้วก็กด enter อีกครั้งหนึ่ง มันจะบันทึกสองค่านั้นไว้นะครับ ต่อไปก็กลับไปที่เมนู เข้าไปที่ Measure นะครับ เลือกโหมด Survey Style เป็นลายเลอ่า Level Link นะครับ แล้วก็สร้าง Job Name เวลาเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ทำต่อเนื่อง job เดิม ก็ให้ตั้งป้อนชื่อเดิมนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ back หมุดที่หนึ่ง มันถามว่าหมุดที่หนึ่งเนี่ยต้องการจะโหลดข้อมูลไหม เราก็บอกว่าโหลดนะฮะ เราป้อนไปหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ไปโหลดข้อมูลนั่นมานะฮะ มันก็จะรายงานว่าหมุดที่คุณป้อนเข้าไปเนี่ย ระดับที่สามร้อยใช่ไหมก็บอกใช่ แล้วมันก็บอกว่าหันกล้องไปยิงตัวที่ back นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะมืดแล้วนะฮะไม่ไม่แน่ใจว่าเครื่องจะทำงานได้หรือเปล่า นะครับ แล้วก็กดปุ่มด้านข้างนะฮะ กดปุ่มด้านข้าง ถ้ากดปุ่ม enter จะไม่ทำการรังวัดนะฮะ นี่ผมตั้งยิงสามครั้ง ถ้ามันยังไม่หยุดนะฮะ ให้กด อี เอส ซี เนื่องจากว่ามันวัดค่าที่ยังไม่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 เสถียรนะฮะ แล้วก็กด enter อีกครั้ง เป็นการยอมรับหมุด back นะฮะ แล้วมันบอกว่า select พี ที temp ว่าจะเป็นไม้กลางหรือไม้ for นะครับ ตัวต่อไป นะครับอ่าสมมติว่าเราจะทำเป็น foresight เลยอ่าถ้าทำเป็นค่าไม้กลางแล้วก็ เลื่อน cursor ไปที่ int นะครับ inside ไอตัวค่าไม้กลางนะฮะ นี่เราจะ foresight เลยก็กด <coughs> เอฟ เอส นะฮะ แล้วบอกว่าตัว เอฟ เอส อาจจะเป็น point สอง แต่ถ้าเรากดกดอ่า int เนี่ย name มันจะเป็น i นะฮะ มันจะแยกระหว่าง foresight กับค่าไม้กลางนะฮะ แล้วก็ยิงไปหาตัว ไม้หน้าเลยก็คือ foresight นะครับ อันนี้ผมทดลองที่ค่อนข้างจะมืดเลยนะฮะ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า แล้วก็พอเล็งไปปุ๊บแล้วฮะ กด enter ว่าเราจะยิงนะครับ พอมันขึ้นว่า mask the foresight พี ที ถึงจะกดปุ่มยิงนะฮะ อันนี้แสงค่อนข้างจะน้อยอ๋อยังใช้ได้นะครับ ยังยิงได้อยู่ นะฮะ มันจะเก็บค่าตามที่ n tip ที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ เมื่อกี้ผมน่าจะตั้งแล้วไม่ได้ยอมรับนะฮะ มันก็เลย ยิงต่อเนื่อง พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็กด enter เพื่อยอมรับ นะ จากขั้นนี้ฮะ เราก็ทำการย้ายกล้อง ย้ายกล้องเพื่อจะ back ตัวนี้ได้เลย สมมติว่าผมย้ายกล้องแล้วนะครับ ผมบอกว่าผมจะ back ผมก็ทำการ back มันบอกว่าอ่ะงั้นยิงไปที่ พอคุณเล็งเป้าปุ๊บ คุณพร้อมจะยิงแล้ว มันจะสังเกตคำว่า mask the บี เอส พี ที นะฮะ นี่คือพร้อมที่จะให้กดปุ่มยิงนะฮะ ยอมรับนะครับ ก็กด enter อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ต่อไปมันก็จะบอกว่า งั้นคุณ foresight ไหนล่ะสมมติว่าจะจบ loop แล้วนะฮะ จะจบ loop แล้ว ผมมีไม้กลางอยู่ตัวหนึ่งอยากจะให้แวะ ผมก็ เลื่อน cursor ไปที่ <coughs> int นะครับ int นะฮะ มันจะชื่อว่า ไอ หนึ่ง ค่าไม้กลางนี่ชื่อว่า ไอ หนึ่ง นะฮะ เราบันทึกว่า ไอ หนึ่ง คืออะไร แล้วก็เล็งเป้า ไปหา staff นะครับ โฟกัสค่อนข้างที่จะ ชัดหน่อยนะฮะ นะครับ นะฮะมันจะเป็น ไอ หนึ่ง นะค่าไม้กลางนะครับ กด enter เอ่อกด math mesh mesh สงสัยใช้ทศนิยมสี่ตำแหน่งนี่มันต้องอ่านแปดครั้งแน่เลย อ่ะผมยอมรับนะครับ ต่อไปผมจะส่อง foresight ละ ผมก็กด foresight foresight ก็จะชื่อว่า พี สาม ก็คือ point ที่สามนะครับ <coughs> พอมันบอกว่ายิงให้ยิงนะครับ แล้วก็ทำการยิงเล็งแล้วก็ยิง <coughs> พอแสดงค่าจบแล้วจบกิจกรรมแล้วให้กด หลังจากบันทึกแล้วนะฮะ ก็กด enter นะครับ มันบอกว่าจะทำอะไรต่อไหม ถ้าเราไม่ทำต่อแล้วเรากด esc นะฮะ มันจะถามว่าคุณจบลูปแล้วใช่ไหมนะครับ ให้กด enter กระบวนการของลูปก็เป็นที่อันเสร็จสิ้นฮะ โอเคครับ